ยิงได้แล้วครับ ดูเกมในครึ่งหลังครับ ทางด้าน Twenty Five ครับเป็นฝ่ายเขียนลุยเริ่มเล่นเกมครับเหลือ20 นาทีครึ่งหลังเริ่มแล้วยิงลูกนี้ก็บอล ฉลับออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมครับ เป็นลูกเตะมุมของทางด้าน Twenty Five ครับ
59 Dance Station.
ดูจังหวะนี้ก่อนเนี่ยยกมาลูกนี้ Twenty Five มงลูกนี้โดนสกัดไว้ได้ครับแม่ เป็นลูกเตะมุมอีกหนึ่งครั้งครับแม่ประมาทไม่ได้ครับ Twenty Five ใช้ลูกกลางอากาศดีอะ โอ้ลูกหัวนี่ขอให้บอกครับเกรียนอยู่แล้วครับ <laughs> ยัดมาลูกนี้โดนสกัดไม่ได้ครับ เป็นลูกทุ่มอีกหนึ่งครั้งครับของทางด้าน Twenty Five ครับแม่ ถูกมาลูกนี้มงเช็ดมาจังหวะนี้ยังได้อยู่ที่ Twenty Five หมายเลข14 14ให้มาตรงกลางหมายเลข13หนีมาหนึ่งหนีมาหนึ่งให้คืนขนาดเส้นมาแน่โดนบล็อกไว้ครับ ออกข้างครับได้ลูกทุ่มครับแม่เริ่มเกมนี้บุกเลยครับ Twenty Five ครับ เอาจังหวะนี้โฉบมาแม่ ไม่โดนครับ โอ้พี่เมียเหม่อจังหวะนี้เกือบไปแล้วฮะ เป็นลูกตั้งเตะของทางด้านพี่เมียครับให้มาที่หมายเลข17ครับ
59 Dance Station.
หมายเลข17นี่ก็ตัวเก่าอีกหนึ่งคนครับยกมาขนาดเส้นไม่ได้โดนมงสกัดไว้ Twenty Five เก็บได้ตรงกลางเอาโดนพี่เมียแย่งไว้แล้ว แม่จังหวะสุดท้ายครับ Twenty Five ยังตามมาแย่งไว้ได้ครับบอลที่ Twenty Five ล็อกเข้าใน Twenty Five หนีมาจังหวะที่โดนบล็อกไว้ครับแม่ ด้านหลังครับมีการฟาวล์เกิดขึ้นครับนี่ครับขอบคุณมากครับนี่น้ำใจนักกีฬา ขอบคุณมากครับทั้งสองทีมครับ อยู่ในกฎอยู่ในกติกาอยู่ในมารยาทของเกมฟุตบอลเท่านั้นครับ เอาโอ้โหฟรีคิกครับอันตรายอีกแล้วครับ หมายเลข11นี่ยิงไปแล้วฟรีคิกครับช่วงท้ายครึ่งแรกฮะ ได้ลุ้นอีกหนึ่งครั้งครับ จังหวะนี้ติดกำแพงครับแม่ แต่ลูกเตะมุมเท่านั้นเยอะ คู่ต่อไปครับเฮียหมิงกับทางด้าน คิงยามี่ครับเก่งขึ้นในกายจังหวะนี้ยังไงบอลยังตรงกลางท่านยังไงเอาแล้วหนีมาได้ครับหมายเลข2ล็อกหนึ่งทีหมายเลข2ที่จังหวะช้านิดนึงครับคืนมาที่หมายเลข2ค่อยๆเล่นครับทางด้านพีเมีย ให้มาที่หมายเลข17ครับ17เปลี่ยนมาที่ตรงกลางไม่ดียังอยู่ที่ใครจังหวะนี้ยังแย่งได้จังหวะนี้ไม่ออกด้วยอยู่ที่พีเมียเตะออกข้างไปก่อนใช่ไหม พางไม่ทันขออภัยด้วยครับมองไม่เห็นนะ โอ้เดี๋ยวนี้ไฟนี้บีบสูงเลยฮะ
59 Dance Station.
เป็นลูกทุ่มไปที่ฝ่ายทุ่มมาลูกนี้โบกเช็ดแล้วก็เรียบร้อยครับแม่ ผมบอกแล้วลูกหัวแม่ โอ้ผู้สาวตัวออกมาไม่ถึงบอลเนี่ยครับถึงนั้นทำไมที่ไฟได้มงเช็ดเข้าอีกเลยแม่ เอาทำไมที่ไฟออกนำไปอีกหนึ่งครั้งครับ4-3ครับ ทีมเมียวิ่งมายิงลูกนี้บอลออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของทางด้านพรีเมียร์ FC ครับ
มุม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 
จังหวะนี้ครับพรีเมียร์ FC หมายเลข2ยกมาหมายเลข6คนเดียวมงโอ้โห ไม่ได้ครับ ตั้งคอรอมงเลยฮะ จังหวะสุดท้ายมงไม่ดีครับ เป็นลูกตั้งเตะของทางด้านไฟให้มาที่หมายเลข13ครับหมายเลขให้มาตรงกลางครับทางด้านพรีเมียร์นี่ดีดสูงและแยกได้ไหมจังหวะนี้ครับบอลยังเข้าทางของทางด้านไฟโดนบีบแล้วเป็นไฟแม่จังหวะนี้แก้ไขได้ดีครับ เปลี่ยนออกไปด้านขวาสวยครับยกมาลูกนี้จับบอลได้แล้วแม่19จังหวะนี้หมายเลข29ง้างปาดเข้ามาเสาสองไม่มีใครครับแม่ บอลหลุดออกข้างครับเป็นลูกทุ่มครับ โอ้ทัดบอลครับ เป็นลูกทุ่มของทางด้าน อะไรนะ ไปที่ไฟครับแม่ โอ้แล้วเรียบร้อยครับตัดมาทีทุ่มมาเข้าอีกแล้วครับ โอ้ลูกทุ่มไปที่ไฟนี่ อย่างก็ลูกเตะมุมนะ โอ้เสียง่ายครับพี่เมีย เปลี่ยนตัวครับ โอ้แล้วนั่นพี่เมียเสียง่ายไปหน่อยครับ เปลี่ยนพี่ตู้ลงไปครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่5-3ครับทางด้านตัวนี้ไฟยังนำอยู่ครับ โอ้ใจยิงมาลูกนี้ผู้สาตูก็ปัดใช้ขาเซฟครับ เป็นที่ไฟให้มาตรงกลางครับออกมาที่14 14โดนจังหวะนี้แม่ฝาครับ โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้ตัวนี้ไฟใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองฮะ ตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่5-3ครับ Twenty Five ออกนำมาอีกแล้วครับ เป็นฟรีคิกของทางด้าน Twenty Five ครับ เปิดไปฝั่งนู้นเป็นไงครับได้ไหมยังใช้หัวมงได้แต่โดนที่ไว้ก่อนบอลมาถึงที่พี่ตู้หรือเปล่า ฟาวล์ครับแม่ เตะด้านหลังครับ เป็น ฟรีคิกครับของทางด้านพรีเมียร์ โอ้เอาแล้วสนุกครับคู่นี้ครับทางด้านพรีเมียร์นี่ต้องรีบแล้วครับ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับตามถึง2ประตูฮะ แต่2ประตูนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับพวกเขาเนี่ยเคยโดนไปแล้วครับครึ่งแรก 2-0 พลิกกลับมานำ 3-2 ฮะ หมายเลข2ปั่นโค้งๆเอาเรียบร้อยครับโอ้โห มาแล้วครับทางด้านพรีเมียร์ FC ครับ โอ้เจ้าเหินนะ เสียงดังไปเปล่าฮะ โอ้ยิงแต่ละลูกครับ ทีเด็ดเจ็ดสีแล้ววันนี้ครับ เอาแล้วตอนนี้ครับ 4-3 ครับโอ้ไม่ใช่ครับขออภัยครับ 4-5 แล้วไล่มาแล้วทางด้านพรีเมียร์ เอาแล้วแม่สนุกครับคู่นี้โอ้โหแต่ละลูกนี่ฟรีคิกสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ โอ้ถือว่ายิงได้ดีแล้วหมายเลข2 playmaker ตัวเก่งของทีมด้วยครับ มีแมวนะแม่เดี๋ยวรับเลยฮะให้มาตรงกลางนะจังหวะนี้ยังอยู่ที่หมายเลข2หมายเลข2คืนไปด้านข้างหนึ่งเส้นจ่ายมาลูกนี้ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านพรีเมียร์ ถูกมาตรงกลางที่พี่ตูครับตูหนีมาไม่ได้โดนลุม2เสียบอลมาที่ Twenty Five แม่มาดูว่าหมายเลข2ครับขยันครับ ช่วยไล่ได้ครับแม่แย่งในสวยตรงนี้หมายเลข11มาแล้ว11ยกเปลี่ยนแกนมาโดนหม่งสกัดไว้ได้ครับแม่ Twenty Five หม่งมายังอยู่ที่หมายเลข7 Twenty Five ตรงกลางไขว้ขาลอกไม่ได้จ่ายไม่ดีให้มาที่หมายเลข11ครับนี่ครับคนคล่องอีกหนึ่งคนให้มาขนาดเส้นตู้ตัวอยู่ที่มุมธงตู้หนีไม่ได้ยังย้อนหลังกลับมาคืนมาตรงกลางยังได้อยู่ครับเอาแล้วเสียบอลให้ Twenty Five เอาหัวจังหวะนี้ครับ โอ้ใบแดงครับ โอ้จังหวะนี้ใบแดงฮะตัวสุดท้ายครับแม่ โอ้ตัวสุดท้ายสนามของเราเน้นย้ำเลยฮะ สไลด์ไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนฮะ โอ้แล้วจังหวะว่าทางด้าน Twenty Five นี่สวนกลับมานี่จะได้ประตูด้วยครับ โอ้เป็นใบแดงครับแม่เอาแล้วดูครับเหลืออีก11นาทีครับพรีเมียร์จะทำยังไงครับจังหวะนี้ยิงมาตรงนี้ยังได้อยู่ที่พรีเมียร์บางวันนี้เจ๊งตรงนี้เรียบร้อยครับ Twenty Five ครับ ขึ้นนำไปอีกแล้วหนีไปเป็น6-4แล้วตอนนี้ฮะ โอ้หมายเลข2ครับทางด้านพรีเมียร์ตัดสินใจพลาดนะแม่ ทำไมสไลด์นี่น่าจะโดนแค่ใบเหลืองเท่านั้นนะ ติดตัวยิงลูกนี้ก็บอลแฉลบครับไปลูกเตะมุมครับ โอ้ ตัดสินใจพลาดไปนิดเดียวเองครับ ยังอยู่ที่ทางด้านพรีเมียร์หมายเลข 7งานยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยโอ้มาเหมือนกันครับ โอ้5 คนก็สู้ครับแม่5 คน6 คนกูก็สู้กูจะสู้จนเลือดจะหยดสุดท้าย <laughs> ชิบหายแล้วโอ้ Twenty Five คุยดีๆเฮ้ยมึงคุยกันดีๆนะเฮ้ย Twenty Five อย่าหมดนะเฮ้ย พรีเมียร์เขาไม่หมดแล้วเว้ยเฮ้ย เอาดูเกมกันต่อ Twenty Five ยังนำอยู่ที่6-5ส่วนทางด้านพรีเมียร์นี่เหลือตัวผู้เล่นแค่6 คนในสนามเท่านั้นครับ Twenty Five นี่ก็ดึงช้าแล้วครับ แหมดึงให้พรีเมียร์มาไล่ครับต้องไล่ครับพรีเมียร์ไม่ไล่ไม่ได้บอลครับจังหวะนี้จิ้มได้ด้วยครับแม่แต่สุดท้ายเข้าทาง Twenty Five ปาดออกไปฝั่งขวาจังหวะนี้ไม่ทันแล้ว วิ่งมาดีพี่ เอา Twenty Five ไม่ใช่พรีเมียร์ทุ่มมา11เสียบอลอยู่ที่ Twenty Five หมายเลข29 29 29แม่29เสียบอลไหมจังหวะท้ายเป็นลูกของทางด้านพรีเมียร์พรีเมียร์มาแล้วเฮ้ยยังไงพรีเมียร์ยังไงยาวไปพรีเมียร์ยกมาลูกนี้บอลใหม่ตรงใครโดน Twenty Five ดับไม่ได้บอลเข้าตามพรีเมียร์11มาอีกแล้วจังหวะนี้ด้านหลังครับฟาวชัดเจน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 ยานทิพย์ ใช่ฮะ อ๋อไม่ใช่เจนยานทิพย์ฮะ เจนอะไรฮะเจนยานเกาะ <laughs> โอ้สนุกครับบอลคู่นี้ฮะ โอ้แล้วหมายเลข2นี่ไม่อยู่ด้วยครับ หมายเลข2เปลี่ยนเสื้อลงไปครับเอาเสื้อตัวอื่นใส่ลงไปแทนครับไม่ได้ครับแหมผมก็พูดเล่นนะพี่เอาจริงฮะ โอ้เป็นคิกจังหวะนี้ครับเป็นหมายเลขอะไรครับ เอามีลูกสูตรมีขยึกขยักขยักขยี้ แหมจังหวะนี้ครับมีเอาเล่นเร็วมาไปสี่ปาดมาโอ้ชาร์จไม่ได้ครับบอลจะมาสุดท้ายเอาโอ้ออกครับเป็นลูกเตะหมุม ไม่ได้ครับไม่ได้เตะหมุมด้วย เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูเท่านั้นครับ โอ้ทางด้านพรีเมียร์นี่มีลูกสูตรด้วยครับ เจ็บแล้ว Twenty Five หมายเลข11ครับ โอ้ไหวฮะโอ้ทหารครับร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วครับเพิ่งออกมาจากป่าครับไม่ได้กินอะไรเลยมา8 วันกว่าๆฮะ บอลจะอยู่ที่ Twenty Five ครับใช้ส่วนหนาบางแม่จังหวะนี้ครับ นิดนึงฮะนิดนึงฮะ ฟาวล์ครับ เป็นลูกฟรีคิกของทางด้าน Twenty Five บอลมันกิ้งไปกิ้งมามันยังไงฮะเนี่ย เล่นได้เลยครับยกมาลูกนี้มงเช็คกับหลังใหม่ตรงกรอบครับออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของทางด้าน พรีเมียร์ FC ฮะ ออกมาครับยกมาลูกนี้ครับหมายเลขพี่ต่อไม่ได้ครับ วุ่นวายมันมาตั้งแต่11 โมงนะมันเตะ3 ทุ่มฮะ ไม่รู้มันมาดูอะไรมันไม่รู้นะ แมงมาพาปวดด้วยครับมันวุ่นวายฮะ เป็นลูกตั้งเตะของ Twenty Five ครับเล่นสั้นๆมาที่เซนเตอร์ฮาหมายเลข11ครับให้มาตรงกลางที่หมายเลข7ครับกัปตันทีมหมายเลข7ถึงอยู่อ้าวไม่ดีครับเสียบอลมาพี่ตุ๊ง้างยิงลูกนี้ติดบล็อกบอลอยู่ที่หมายเลข11จังหวะนี้ครับ ฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ โอ้เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับได้ฟรีคิกระยะอันตราย เอายังดูครับพรีเมียร์โอ้ถ้าตีเสมอได้ 6-6 นี่ผมบอกให้เอารถบัสไปอยู่หน้าประตูเลยฮะ มีแต้มนี่ถือว่าสุดยอดแล้วพรีเมียร์ครับมี6คนครับแต่สู้ฮะ กูจะสู้จนเลือดหยดสุดท้าย เดี๋ยวผมเปิดเจ้าตากหรือว่าบาอาจารย์ให้ดีกว่าฮะจะได้คึกคืนกันหน่อยครับ เดี๋ยวปลุกระดมหน่อยฮะ เอาจังหวะนี้ฟรีคิกของทางด้านพรีเมียร์ FC ครับ ดูจังหวะนี้ก่อนครับมีสุดแล้วให้มาขนาดเส้นปาดมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ได้แล้วครับหมายเลข11ครับ โอ้ มาแล้ว6คนครับตีได้ครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับโอ้หมายเลข2นี่ ไม่น่าโดนใบแดงครับโอ้โหน่าจะสนุกกว่านี้อีกครับ โอ้พรีเมียร์ มาจนได้ครับ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
โอ้ได้แล้วครับมีการเปลี่ยนตัว Twenty Five ครับ ปลุกใจครับ มีการเปลี่ยนตัวครับ โอ้ Twenty Five เหม่อไปหน่อยครับถือว่าประมาทหรือเปล่าครับ พรีเมียร์นำตอนนี้ไล่มาแล้วครับ6-6ครับยิงลูกนี้ติดตูดครับ นะ ติดตูดอะ ถูกมาที่ Twenty Five เปิดปั๊มบอลยังได้อยู่ที่ Twenty Five ครับจังหวะนี้ยาวไปหน่อยครับโดนพรีเมียร์ดาวไม่ได้มาอยู่ที่ Twenty Five Twenty Five มาที่3กลางยิงลูกนี้ก็ข้ามขานใช่ไหม ยิงแรงเกินนะ เขาบอกที่ตีนอย่างเดียวครับอย่าใช้มือฮะใช้มือแฮนด์บอลครับ เป็นลูกตั้งเตะของมาแล้วเจ้าจ่าบาจันมาแล้วสู้ต่อ ผมเปิดให้พรีเมียร์เลยนะตอนนี้เหลือ6คนครับ เอาหน่อยฮะ จังหวะนี้ครับโดน Twenty Five ตัดไม่ได้มาแล้ว Twenty Five หนีมาจังหวะนี้ ยังไงหมายเลข14 14ปาดมาที่หมายเลข13ยิงลูกนี้ผู้ตัดสู้ไม่ได้โอ้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ บางระจันค่ายแตกไปแล้ว โอ้ยิงดีจริงๆครับจังหวะนี้ฮะ โอ้แม่ ยังมีเวลาครับอีก5 ทีสู้ต่อฮะ ดูต่อครับบอลเวลายังไม่หมดครับอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ ไม่เกี่ยวแล้วเนี่ย มาแล้วทำได้พี่เมียให้ขนาดเส้นมา อยู่ที่หมายเลข17 17ออกมาที่เซนเตอร์ หมายเลข5ครับหมายเลข55ให้ไปที่หมายเลข17ครับตอนนี้เปลี่ยนแผนครับไปเล่นเซนเตอร์2คนนะ จ่ายมาลูกนี้ไม่ดี Twenty Five ดักไม่ได้ Twenty Five ยังพิงอยู่ยกมาลูกนี้ได้ด้วยจังหวะนี้หนีมาหนึ่งโดนจังหวะสุดท้ายยังโดนพี่เมียดักไม่ได้พี่เมียพิงมาคืนมาจังหวะนี้ไม่ดีอาจจะดักไม่ได้ไม่ฟาวล์ผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไปไม่มีนกหวีดอย่าหยุดเล่นให้มาหมายเลข13ปาดมายังโดนดักไม่ได้เฮ้ยยังไงเฮ้ยหมายเลข7ยิงลูกนี้ไม่ได้ติดบล็อกบอลจังหวะสุดท้ายบอลอยู่ที่ใครโอ้โห Twenty Five นี่ฟิตจริงๆครับ หนีมาไม่ฟาวล์ครับจังหวะนี้มาแล้วพี่เมียโตแล้วพี่เมียให้มาขนาดเส้นตรงนี้ หนีมาหนึ่งหมายเลข7ช้าไปหน่อยครับแม่ เอ้ามันล้มอยู่เมื่อกี้มันลุกขึ้นมาอีกแล้วหมายเลข4หมายเลข4ทางด้านพี่เมียหนีมาได้ให้มาตรงกลางสวยสวยจังหวะนี้ฟาวล์ไม่แป้ทำอะไรครับเป็นการยืดขาสกัดครับแม่ เป็นฟรีคิกของทางด้านพี่เมียก็เหลืออีก3 นาทีครับ แม่ตามอยู่1 ประตูเท่านั้นครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่7-6ครับ เปิดมาเลยไม่ตาตุ้มปัดไม่ได้ครับแม่ ไม่มีฮะจังหวะนี้บอลลอยโด่งๆโป่งคืนมาที่หมายเลขโป่งคืนผู้สาตูเราไปได้ครับแม่ผู้สาตูเคลี้ยงเร็วมาเลยครับอยู่ที่หมายเลข17ตรงนี้บังใช้ตัวบังหนีมาแม่ออกไปอีกแล้ว Twenty Five ทุ่มมาโดนพี่เมียดักไม่ได้หมายเลข7ด้านหลังครับฟาวครับได้เป็นฟรีคิกของทางด้านพรีเมียร์ FC ฮะ
การยกป้องกันของเหลืองเลยนะถอยเลยครับ
ทางด้านพรีเมียร์ให้มาตรงกลางครับหมายเลข11ครับตัวสำคัญของทีมตัวสำคัญของทีมโอ้โหหลอกสวยวันนี้ง้างจริงตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ โอ้ทางด้านพรีเมียร์ FC นี่ถือว่าสู้ได้ดีเลยครับโอ้ยถ้าเกมกลับกันนะถ้าหมายเลข2ไม่โดนใบแดงออกไปนะฮะโอ้ผมรับประกันว่าสนุกกว่านี้อีกครับ มาอยู่ที่ Twenty Five ก็เหลือ2 นาทีครับก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ไอมาตรงกลางไม่ดีโดนทางด้านพี่เมียดักไว้ได้ยกมาลูกนี้ ไม่ได้เหมือนกันมาพี่เมียมาพี่โต โดนเคลียร์อย่างงี้ มาพี่โตงานลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบโอ้โห โอ้ตรงกลางครับมีโอกาสแล้วแม่ไม่ได้ครับ หมดแล้วบางอาจารย์นะ เอาครับเป็นลูกตั้งเตะของทางด้าน Twenty Five ครับตอนนี้ เดี๋ยวคู่ต่อไปนี่ผมให้อาจารย์มอสเป็นคนพากย์ฮะ เพราะเดี๋ยวตัวผมเองนี่ต้องไปลง ทำหน้าที่รับใช้สโมสรครับเอาจ่ายมาลูกนี้ไม่ได้ครับแม่ยังแก้ได้ครับทางด้าน Twenty Five หมายเลข13ครับ โอ้ตอนนี้ขึ้นมา4คนเลยฮะ Twenty Five จ่ายมาติดยังได้เข้าทาง Twenty Five หนีมา1ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับมาแล้วพี่เมียสวนแต่ช้าไปนิดนึงครับยังได้อยู่ที่ใคร Twenty Five Twenty Five หนีมาแล้วจังหวะสุดท้ายครับฟาวล์ครับแม่ โอ้เมื่อกี้ครับนี่มีโอกาสนะแต่ไม่ได้ครับ สวัสดีครับ ดูจังหวะนี้ครับฟรีคิกครับ ยิงลูกนี้บอลชนเสาไม่ได้พี่เมียแม่พี่ตูจะยกหนีไหมยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เอาครับทางด้านพี่เมียแต่จังหวะนี้เปิดบอลไม่ดีเข้าทาง Twenty Five ให้ขนาดเส้นมาจ่ายมาตรงกลางเตะบอลครับแม่ไม่ได้ครับผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อไปยกมาลูกนี้
59
แม่เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ เอาจังหวะนี้ครับอยู่ที่ใครไม่ได้ครับ เวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาสุดท้ายครึ่งเวลาหลังครับ3 นาที มาที่ Twenty Five หนีตรงกลางไม่ได้โดนหมายเลขแย่งได้บอลออกไหมไม่ออกไม่ออกพี่เมียให้มาไม่ดีโดน Twenty Five ดักได้แต่พี่เมียก็แย่งไม่ได้แล้วจังหวะนี้ ฟาวล์ครับย้อนหลังฮะ โอ้พี่เมียครับ6 คนนี่ขึ้นไปหน้าประตูหมดแล้วนะฮะ ยกมาลูกนี้โดน Twenty Five ดักไว้ได้แล้วได้ลูกทุ่มครับยังมีเวลาฮะทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลัง3 นาทีครับ ทุ่มมาที่พี่ตุ๊บังอยู่ฮะไหลมาหมายเลข17เปิดมาลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนครับแม่ เป็นลูกทุ่มของทางด้าน Twenty Five ครับแม่ เป็นลูกทุ่มครับ Twenty Five ครับ ทุ่มมาที่กัปตันทีมครับหมายเลข7หมายเลข7หนี ปาดไปได้ด้วยแม่แม่นทีเดียวจังหวะนี้เปิดเข้าในไม่ได้ครับแม่ ออกหลังครับ เอาครับ พรีเมียร์เร่งแล้วจังหวะนี้พรีเมียร์ต้องเร่งแล้วครับเจ้าตากเข้าสิงอีกแล้วครับบางอาจารย์ก็ต้องมาพระเจ้าตากก็ต้องมาช่วยพี่ตู้ง้างพี่ตู้หนีง้างยิงติดเซ่ลูกดาวตูไม่ได้ครับแม่จังหวะสุดท้ายเนี่ยจังหวะสองเข้าทางทางด้านเทอร์นีไฟโต้กลับหมายเลข14 14หนีเข้ามาตรงกลางยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับแม่ โอ้มีโอกาสตีเสมอเหมือนกันนะทางด้านพรีเมียร์แต่ไม่ได้ครับโอ้มันจริงๆครับคู่นี้ฮะ เอาเล่นเร็วนะพี่เมีย พี่เมียให้ไปฝั่งนู้นต้องรีบแล้วครับใกล้หมดเวลาแล้วพี่เมียต้องรีบแล้วให้มาที่พี่ตุ๊พี่ตุ๊ยกหนีมาไม่ได้ได้เป็นลูกทุ่มครับ พี่เมีย FC ครับใกล้หมดเวลามีเท่าไหร่ท่านต้องใส่ให้หมดครับทุ่มมาที่หมายเลข11 11พลิกไม่ได้โดนแย่งมา11ยังได้อยู่ที่พี่เมียฮะแม่ช่วยแย่งให้ดีครับพี่เมียโหมีผู้เล่นแค่6คนเท่านั้นครับพี่เมีย FC ฮะ เปลี่ยนมาที่หมายเลข17ครับ17ให้ลงกลางหมายเลข9มาแล้วเก่งตรงนี้เอาส่งไม่โดนครับพี่ตัวโอ้โห เป็นลูกตั้งเตะของทางด้าน Twenty Five ไปให้มาลงกลางหมายเลข7พี่เมียบีบเลยต้องบีบแล้วพี่เมียต้องไล่แล้วไม่ไล่ไม่ได้ครับพี่เมีย พี่เมียแย่งได้ครับ ให้มาตรงกลางสวยครับหมายเลข11หนีดมาหมายเลข17ถึงไหมไม่ถึงก็โดนสกัดไม่ได้แล้วก็หมดเวลาครับแม่สนุกครับคู่นี้ครับขอเสียงตบมือให้นักเตะทั้งสองทีมหน่อยครับแม่สนุกจริงๆครับ